วันนี้อ้ายยิ้มหรือยัง มีเรื่องอีหยังตกค้างอยู่ในหัวใจ บอกจะฟังได้บ่หน้าละลอสิได้สดใส งานหนักแค่ไหนน้องอยากเห็นอายอารมณ์ดี ถึงเงินบ่มีแต่เป็นเศรษฐีกำลังใจ ก็ยังสู้ไหวยิ้มได้ม่วนใจทั้งปี เห็นอายใจมองเช็ดให้น้องนั้นใจ
อ้าวหยุดสะก่อนเพลงอะไร หยุดหยุดหยุด อ้าวกล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่กำลังรับชม คลิปของผมอยู่ในขณะนี้ มาผมมาพ่อคือเก่าครับสวัสดีสะก่อนเด้อสวัสดีพ่อตู้แม่ตู้พ่อโซนแม่โซนเสี่ยวเฮยเกยหักสู่คู่สู่คน ที่กำลังสิกินข้าวกินปลารับประทานอาหาร แล้วก็ไปออกทำงานทำการกรีดยอกกรีดยาง ฟังรายการฝนสะก่อนเด้อก่อนจะไปกรีดยางสะก่อนมื้อนี้หนุ่มจ้าสิว่าให้ฟังอยู่ พบพ่อให้เข้าครับมื้อนี้รายการคุยขโมงสองโมงเช้าเว้าภาษาย้อ <laughs> มาผมมาพ่อมื้อนี้ อากาศมันฮ้อนแต่เช้าแต่เซียวพี่น้องเอ้ยบ่น่าไว้ใจเด้ออากาศฮ้อนแบบนี้นะ อ่ามีโอกาสฝนตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อมื้อนี้มื้อวันที่สิบห้าใกล้แล้วใกล้สิฮ้อนมื้อดีสำหรับผู้บางคนแล้ว <laughs> หลายๆคนนะว่า อามาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็เว้าพุละขึ้นไปทั้ง แถแถวทิศ แถวอย่างคือเขาว่า ไปทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบนแถวบนบนลงมากลางๆนิดหน่อยหนึ่งเนาะ อืม จังหวัดหยัง จังหวัด อำนาจเจริญเอาของขวัญจังหวัดอำนาจเจริญมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังก่อน อำนาจเจริญเป็นจังหวัดที่น่าศึกษาอยู่เด้ <laughs> ถึงแม้สิตั้งใหม่ใหญ่รุ่นก็ตาม มันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่เป็นต้นมาเผลอเบือพี่น้องเอ้ยความคันความขวัญเพิ่นเว้าจังไดเออ คำขวัญเก่าก็มีอยู่เด้อืมคำกันเอาคำขวัญใหม่เลยเนาะอืมคำขวัญใหม่เพิ่นว่าพระมงคลมิ่งเมืองเพิ่นว่าแหล่งรุ่งเรือง ลุ่ม แหล่งลุ่งลุ่มโอ้ยมันอย่างเนาะผู้ขากันบ่เห็นหุ่งขาคนนี้เนาะเอาไม่เอาไม่ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไฟมันจ้าผดบ่คือมื้อนี่เออ พระมงคลมิ่งเมือง แหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำเผื่อเด้งามล่ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระเหลา ก็แก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหมเอามาติดด้วย ผ้าไหมคือเก่า ราษฎรเลื่อมใสใฝ่ธรรมมันยาวเด้แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ตั้งยาวป่านนี้ <laughs> เออเอาแล้วค่อยฟังรายละเอียดว่าเป็นอย่างไร มาทางพี่ก็สิอยากเอามาทาง จังหวัดอำนาจเจริญมันมีประวัติความเป็นมาอย่างให้พี่น้องได้ไปเที่ยวหม่องถ้ำที่งาม ถ้ำที่งาม ถ้ำล่ำค่ามีถ้ำไหนมีอยู่สองถ้ำถ้ำแสงเพชร ถ้ำแสงแก้วและถ้ำแสงเพชร เข้าไปเบิ่งได้พี่น้องได้ผมก็ยังไม่ได้ไปดอกผมศึกษาในตำราแล้วอ่านเบิ่งบ่ไปตับไปเคยผ่านอยู่ จังหวัดอำนาจเจริญสมัยยังเป็นอำเภออยู่หรือเบ้อ เอาเว้าจังน้อยเรื่องประวัติเพิ่นเป็นไดเพิ่นจึงว่ามันคือเว้าหลายแท้ คำขวัญเพิ่นพระ พระมงคลมิ่งเมือง แหล่งรุ่งเรืองเกียรติลุ่มน้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหมราษฎรเลื่อมใสใฝ่ธรรมเนาะสิ่งดีๆห้องเฮ็ดมาเป็นคติสอนใจคติสอนใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่อ่านแล้วให้เฮาปฏิบัติตามอ่านแล้วต้องปฏิบัติตามเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงปรารถนาหรือปฏิฐานในใจว่าเฮาจะต้องเฮ็ดตามคำขวัญนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เฮาเกิดความเกิดความสำเร็จได้ก็คือมีคติธรรมประจำใจ เฮาเพราะนั้นเฮาคนที่มีคติธรรมประจำใจเพื่อก็เลยมีคติธรรมหรือคำขวัญของจังหวัดต่างๆเอาไว้เพื่อประชาชนในจังหวัดนั้นๆอ่านแล้วก็จะได้ระลึกถึงว่าเออเฮาจะต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่ตามจังหวัดเฮาเด้อนะ หรือผู้อื่นจะมาเฮ็ดตามก็บ่เป็นหยังเก้าก้อนนะครับ อำเภออันจังหวัดอำนาจเจริญนี่ตอนนั้นเป็นอำเภอ ตั้งอยู่ในบ้านค้อ อืมเป็นสมัยแต่ก่อนเขาฮ้องไปเมืองเด้อำเภอนี่เขาเรียกว่าเมืองเมืองค้อ อืม เมืองนั่นเมืองนี่เข้าไปแล้วเมืองเขมราฐอืม เมืองอุบลนะครับมันเป็นเมืองมัดสมัยนะ สมัยราชการตั้งแต่ราชการเก่าๆพุ่นละมา แล้วเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม อันอำนาจเจริญนี่ขึ้น ขึ้นกับเมืองเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็เพิ่นมาเปลี่ยนปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มาขึ้นกับยโสธร อืมเมืองยโสธร แล้วก็เมื่อมาเปลี่ยนอีกเมื่อปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าเปลี่ยนมาขึ้นกับอุบลราชธานีเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จนว่าปีสองพันสี่ร้อยหกสิบมาตั้งเป็นอำเภอบุ่ง นั่น แต่ก่อนมันเป็นบ้านค้อบัดนี้มาตั้งเป็นอำเภอครับปีสองพันสี่ร้อยหกสิบ มาตั้งเป็นอำเภอบุ่ง ในรัชกาลที่ สามพอมารัชกาลที่สี่ ปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้ารอสี่เพิ่นก็ได้มีปรับเปลี่ยนการปฏิบัติงานจากผู้ว่าราชการเมือง หรือนายอำเภอเมือง เจ้านายเจ้า เจ้าอย่างแต่ก่อนเจ้าเมืองเนาะ <laughs> มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปีสองพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ผู้ใดรอสี่เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ก่อนเป็นผู้ว่าราชการเมือง เป็นเจ้าเมืองหัวนั่นเจ้าเมืองนี่เจ้าเมืองหัวเมืองนั่นเจ้าเมืองหัวเมืองนี่สมัยแต่ก่อนเนาะ ศึกษาประวัติมาเอาเพิ่นก็มาเปลี่ยนให้มันทันสมัยตอนนี้ก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ก่อนมีการแต่งตั้งปัจจุบันนี้มีการเลือกตั้งพี่น้องเอ๋ยเลือกตั้งจังหวัดใดแน่จังหวัดที่ใหญ่ละนครจังหวัดกรุงเทพมหานครก็เลือกตั้งมีจังหวัดใดอีกบุนี่เลือกตั้ง เลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ บ่ได้อันบ่ได้แต่งตั้ง ต่อก่อนต่อไปเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงให้มันเลือกตั้งหมดล่ะอืมเพราะว่าขั้นเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยเต็มใบตอนนี้เฮาอยู่ประชาธิปไตย เสี้ยวใบ <laughs> ยังบ่ถึงยังบ่ถึงครึ่งในเพิ่งได้เสี้ยวใบใกล้สิเต็มแล้วนะประชาธิปไตยมาเรื่อยๆเปลี่ยนไปปุ๊บ อืมคือสิฮู้เนาะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจากประชาธิปไตยกำลังสิเต็มใบมากลับหดบ่มีประชาธิปไตย แล้วมามาเมื่อปีนะสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดบ่เลือกตั้งผู้ข้าก็ลืมประมาณหกสิบเอ็ดนี่เนาะหรือหกสิบสองการผิดก็ขออภัยเด้อ <laughs> ความจำบ่อย่างดีเรื่องการเมืองเออการเมืองเป็นเรื่องของประโยชน์เป็นเรื่องของหน้าที่ถ้าทำหน้าที่ดีก็ทำให้ประชาชนมีความสุข ทำหน้าที่ไม่ดีเขาก็ด่าเจ้าของด่าเศร้าด่าแรงด่าเศร้าอย่าแรงนะกินเขาแรงกับคำด่าใส่บ้าน <laughs> ไม่ใช่คนไผ่ถึกด่าบนคนถึกด่าให้มีแห้งครับบ่ถึกด่ากินข้าวก็แซ่บเขาว่าสั้นเด้เออเออเศร้าพี่หุบพึกเออคำด่าของคน คือจีนี่ยินสมัยโบราณโบราณนั่นหากินตับกินไตกินไส้กินพุงกินปอดมึงเด้อเขาว่านั่นขออภัยเด้อเว้าคำเก่าคำหลังคู่มือก็มันไอ้แม่เลยดีกินปอดปะนี่ <laughs> โควิด สิบเก้า กินปอดคน อยู่เสื้อกระสักบับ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 โอ้ยเป็นคือไก่ไก่ผ้านี่พี่น้องเอ้ยเอาสถานการณ์โควิดคู่มือเป็นอะไรเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนี่สถานการณ์มีคนป่วยเพิ่มอีกรายนึงเมาเพิ่มอีกรายนึงตายห้าสิบแปดคือเก่าเด้อเลขงามเลขห้าแปดเนี่ย <laughs> เออมันไม่เห็นจะงามเอามันตายห้าแปดเด้บกขึ้นไปห้าห้าเก้า ผู้ละคนนั่นได้แล้วเลขดีเพิ่นว่าหาแล้วแต่ <laughs> การเสี่ยงดวงเสี่ยงดาววันที่สิบหกเป็นบุญของไผของมันดอกอืมท่านเฮ็ดบุญดีได้ดี ไปตามซื้อน้ำเขาก็บ่ถือดอกท่านเขาบอกซื้อเด้อซื้อเด้อเพิ่นน่ะซื้อหยัง มันสองสี่สองสี่เพิ่นน่ะโอ้ยบ่มักดอกคอยบ่ซื้อบ่ถือซ้ำเป็นซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เออมันได้อำนาจวาสนาของคนมันแข่งได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งอำนาจแข่งวาสนามันแข่งบ่ได้พี่น้องเอ๋ยแข่งได้อย่างเดียวคือแข่งการทำงานทำงานขยันขันแข็งซื่อสัตย์อดทน ไผเฮ็ดงานขยันขันแข็งซื่อสัตย์อดทน ต่อผู้มีพระคุณผู้นั้นละเจริญรุหน้านั่นนะว่าเรื่องอำเภอ เก่าๆแล้วมาเป็นจังหวัดนี่ยังบ่ได้จบซ้ำไปฮอดพุ่นผู้ข้าก็ได้เศร้าที่หุบผึกไปแล้วปั่นเบ้าลิงคานคำ <laughs> เอออยู่ทางกูละทางบุงค่านครเพิ่นพุ่นละจัดรายการเบ้าคานคำเพิ่นตั้งชื่อ เบ้าคานคำเพิ่นเนาะบ่คักเว้ยเนาะ <laughs> เอาบัดนี้มาเป็น อันผมเล่าถึงเรื่องผู้ว่าราชการเนาะ อ่าผู้ว่าการเมืองบัดสมัยรอสี่เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งอำเภอใหม่นี่ แล้วก็ตั้งเป็นอำเภอบัดนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันสี่ร้อยหกสิบนั่น แล้วก็มาตั้ง เปลี่ยนอีกเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตอนนั้นเป็นอำเภอบุ่งอยู่เลย ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองจากอำเภอบุ่ง มาตั้งเป็น อำเภอ อำนาจเจริญ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นจังหวัด เพิ่นขอตั้งจังหวัดตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่นะปีสองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบสามอืมตอนนั้นผู้ข้ายังเรียนหนังสืออยู่ <laughs> เออยังยังบ่จบเรียนหนังสือมันเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันยังบ่จบอยู่ได้ยินข่าวมาอยู่ ขอตั้งจังหวัดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามบ่ได้จักเทื่ออืมตั้งมาเรื่อยแต่เพิ่นอนุญาตเอาให้ตั้งศาลจังหวัดสกลเพราะว่าที่อำนาจเจริญ สุดท้ายเพิ่นก็ประสบผลสำเร็จเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหก ตั้งจังหวัดพร้อมกันกับจังหวัดหนองบัวลำพูตั้งมือเดียวกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ประกาศตั้งพร้อมกันอืม คูณมึงแล้วหารมึงแล้ว สิบสามปีเต็มๆพอๆกับจังหวัดบึงกาฬขอมาแต่สิบสอง สิบสามปี จักขอแต่ปีใดแล้วผมผู้ข้าก็ดิสมัยยังเป็นบ่าวแวงอยู่บ่ขอตั้งจังหวัด <laughs> เออเพิ่งมาตั้งได้เมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เอาตั้งได้โอ้มันใส่เงินหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยใครเคยไปเที่ยวอยู่ว่าทางศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬเพิ่นกำลังก่อสร้างหลายขนาดตึกประมาณ ห่วย หลายสิบล้านหมดละรวมกันแล้วนะมีเนื้อที่อยู่ประมาณสี่ร้อยไร่ของจังหวัดศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬไผว่านั่นเข้าไปกับไปแวะไปเยี่ยมไปยามเด้อพี่น้องเด้อมีแหล่งมีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องอยู่เด้ที่มันตั้งใหม่ก็มีแถวบุงค่าก็มีแถวทั้ง อันบ้านชุมบ้านอย่างว่าบ้าน ชัยพรก็มีเพิ่นเปิดแล้วบ่เปิดมื้อนี้แหละเนาะใครจะไปกินกาแฟเด้อขอกาแฟไปกินทั้งชัยพรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นอันหมักนัดเอาหมักนัดมาเฮ็ดเป็นศูนย์พ่อเบิ่งอยู่เด้พ่อเที่ยวอยู่อืม เอาอันนี้ว่าเรื่องอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญที่ผู้ข่าวว่าไปแล้วละ มีหม่องที่ท่องเที่ยวถ้ำศักดิ์สิทธิ์หม่องใดหม่องถ้ำแก้วถ้ำเพชรเด้อไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันมีพระใหญ่เป็นหยังจังว่าอัน แหล่งเสมามีเสมาอยู่ เก่าแก่ที่สุดประมาณ หนึ่งพัน ปี อ่าเสมาเพิ่นนี่ เสมาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องเลยไปศึกษาเบิ่งเสมาคือหยังเสมาคือใบลานใบที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเกี่ยวอย่างหลายๆอย่างนี่ล่ะเออเอามาเขียนไว้รวมกันมีประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ใบ เอาอายุอายุ อายุเนาะ หนึ่งพัน ปี <laughs> มีหลายขนาดมันเขียนไว้นี่ก็เรียกว่าเออ เป็นโบราณสถานที่เป็นเขียนไว้ นี่กันว่าเขียนไว้เอาอันนี้ว่าประวัติว่าหลายในจังหวัดหนึ่งตั้งสิบกว่านาทีเหลือว่าเรื่องของอำนาจเจริญนี่ก็สิอยากว่าก็เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงดุโพดพี่น้องเลยก็เลยว่าให้ฟัง เอาผมก็ได้ว่าเลยเด้อไปเยี่ยมนะพี่น้องเด้ออืมทำแสงแก้วทำแสงเพชรไปเที่ยวนั่นแหละก็มาเว้าให้ฟังเนี่ยได้เงินนี่เด้อ ผู้ละพันนั่นลงบัญชีเอาเด้อวันที่สิบห้าหรือวันที่ใดเพิ่นในลงบัญชีไปเที่ยวเมืองไทยนั่น คนละหนึ่งคนละสามพันบาทเอาไปใครอยากท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับโควิดนี่ก็สิได้ แล้วคนบุคคลทั่วไปก็ได้คือกันอืมผมก็บ่ขอยืนยันจักได้หรือบ่ได้แต่ผมก็อ่านข่าวมาคือกัน <laughs> เออ เอาข่าวในอดีตพี่น้องเอ้ยอืมเป็นอย่างนี้ยังว่าข่าวในอดีตเพื่อเป็นการกระตุ้นกระเตือนตุ้นเตือนจิตใจให้ผู้ค้าไอ้ให้ผู้คนหลายๆคน ได้คิดได้ย้ำได้เตือนว่าผู้ค้าเลยเอานำมาเสนอข่าวในอดีตเมื่อสองร้อยห้าสิบสามปีมาแล้วอ๋อเลขดีแล้วสองห้าสามนี่ <laughs> เออเป็นอย่างยังว่าดี เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันสามร้อยสิบพระเจ้าตาก ต่อมาเพื่อได้พระเจ้าตากสินนี่แหละ ได้ไปตีเมืองจันทบุรีกลับคืนมาจากคนที่แย่งเอาไปสมัยนั้น <laughs> เสียกรุงไปได้สองเดือนเสียกรุงศรีอยุธยาไปสองเดือนพระเจ้าตากไปตีคืนนะสมัยแต่ก่อนมันลบเลลบเลวข่าฟันกันผู้นำต้องแข็งแรงเลย เออผู้ใดสิมาแย่งเมืองเอาบ่ได้ คือเฮาปกครองคือเฮาปกครองบ้านเมืองเฮามีคนมาอยากได้เพราะมันนี่ดีอุดมสมบูรณ์ดีก็เลยอยากมาแย่งเอาไป แม่แม่ก็มาตีไปได้เสียกรุงไปสองเดือนพระเจ้าตากตีคืนมาได้เมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนอืม สองพันสามร้อยสิบ สองร้อยห้าสิบสามปีมาแล้ว อีกอีกอันนึงก็คือ อันนี้เป็นข่าวร้าย ข่าวเสียใจก็ได้ หรือเป็นข่าวดีก็ได้แต่เป็นเป็นเลขดี ของ ประเทศกัมพูชาห้าแปดปีห้าแปด ห้าสิบแปดปีมาแล้วเลขดีของจังหวัดกัมพูชาเป็นอย่างนี้ว่าสั้น เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับที่ผ่านมาปีสองพัน ห้าร้อยห้า ข้อสองกับหนึ่งเก้าหกสอง ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้พิพากษาคดีประเทศไทยกับกัมพูชาในเรื่องของ อันในเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารนี่แหละคือสิมีข่าวเกี่ยวกาวนะสมัยนั้นผมข้ายังน้อยๆอยู่ว่าศึกษาได้พี่น้องเด้อ ศึกษาเบิ่งมันเป็นไรคู่มือนี่ผมก็ได้บไดิติดแต้มข่าวพระวิหาร แต่ก่อนแย่งกันระหว่างไทยกับกัมพูชาบานี่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้พิพากษาคดีให้ ปราสาทเขาพระวิหารเป็นอำนาจอธิปไตยของประเทศกัมพูชาไทยบ่ได้แอม <laughs> เออห้าสิบแปดปีมาแล้วเอา ใครเอาเลขดีเลขเด่นไปถือก็ ไปก็ได้คือกันห้าแปดคือความคือคนตายโรคโควิด <laughs> ผู้ลางคน ใครวิทย์นายจีนนายทีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าซื้อว่าสันพี่น้องเอ้ยไปซื้อสลากเต็มกำกับบ่ถืออืมบัตรที่ออกมาออกเลขท้ายสามตัวหนึ่งเก้าหนึ่งเพราะว่าเออเอา ของตาบ่เห็นพี่น้องมันบ่มีห้าง ขนาดมีห้างยังถอนออกมายังล่มตึงก็ได้ <laughs> เอามีอัน เอฟ ซี บางคนอยากพุ่นละแถวทั้งอำเภอโพนพิสัยทั้งบ้านโพนทันอืม หนุ่มรูปหล่อ <laughs> หนุ่มรูปหล่อก็มี ตอนนี้เพิ่นเป็นหนุ่มอยู่เด้หนุ่มรูปหล่อ <laughs> เออ แต่เพิ่นมีผู้สาวลูกสาวอยู่ผู้นึงเพิ่นสิแต่งงานเนาะเบิ่งอันนี้เด้อครูบาเอ้ยเพิ่นว่าเออห้องครูบาครูบาครูบา ผมก็ไปปรึกษาจากตำรายามอุบากองอืมเรื่องสิแต่งงานยามดีลูกสาวสิแต่งงานวันที่สิบแปดกรกฎาคมหกสามนี่ละเบ้อเอาสิเว้าให้ฟังซะก่อน เดือนกรกฎามันมีมือดีอยู่วัน มีมีมือดีอยู่ วันที่สองวันพฤหัสที่สองกรกฎาคม วันพุธที่แปดกรกฎาคมวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคมวันอังคารที่สิบสี่กรกฎาคมวันเสาร์ที่สิบแปด กรกฎาคมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมวันพุธที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมมีวันดีอยู่ห่วยวันที่สองวันที่ แปด วันที่สิบสี่วันที่สิบแปดอ๋อตรงเข้าพอดีวันที่สิบแปดเป็นวัน ฤกษ์งามยามดีนะครับฤกษ์งามยามดีตามงามอุบากองตามยามอุบากองเด้อเวลาประมาณสองโมง แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปไปถึงสิบ สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็สิหมดยามเพราะว่าตอนนี้เป็นยามอุบากองที่ดีวันที่สิบแปดกรกฎาเนี่ยผู้ข้าไปเปิดเบื้องลายทำลายได้มันว่าสี่ศูนย์พูนสี่พูนสี่พูนผล รีบจรดลลาบมากมีโอ้ว่าเฮาได้การเอาได้การเด้อหนุ่ม ทางบ้านโพนทันหนุ่มรูปหล่อเพิ่น ก <laughs> ลับมาเป็นหนุ่มอีกเทื่อนึง เออเอา แต่งงานแต่ลูกบ่พ่อพอแต่งก็บอกเลยเด้อกันพ่อแต่งสิไปซ้อยกินยี่ดอกวะ บ่มีเงินซ้อยก็ดีเออ เอาคู่รักนี่บ้านนี่บอกให้ส่งวันเกิดของลูกมาให้เพิ่นบ่ทันได้ส่งดอกอืมร้อนเจอกับร้อน เย็นเจอกับเย็นมันแห้งเย็นฮ้อนเจอกับเย็นมันก็สิดีเพราะว่า คนรักหรือคู่รักสิแต่งงานกันอันนี้เป็นเพียง เป็นเพียงอันสิ่งที่ต้องกำหนดให้ว่าเฮาสิกำหนดว่าเฮาสิแต่งงานกับผู้ใดผู้ใดเนี่ยบ่ได้กำหนดว่าสิร่ำสิรวยเด้แต่คนเฮาถ้าอยู่นำกันแล้วใจคอถือกันศึกษากันดีก็จะทำให้ร่ำรวยได้เด้ คู่รักคนที่แต่งงานกันคนวันอาทิตย์แต่งงานกับวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อวันอาทิตย์ร้อนแรงอังคารก็ร้อนแรงคือกันอืมวันอาทิตย์กับใจเหี้ยมเกียมวันอังคารกับใจร้อนแรงกันแต่งงานนำกันได้ วันจันทร์แต่งงานกับวันอังคารได้พี่น้องเอ้ยคันวันจันทร์แต่งงานกับวันเสาร์ก็ได้คือกันวันพุธแต่งวันพุธกลางคืนแต่งงานกับวันเสาร์นะ เพราะนั้น สีเห็นว่าวันอาทิตย์แต่งงานได้มือเดียวคือวันกับวันอังคารนอกนั้นแต่งแล้วสิอยู่บ่เย็น อยู่บ่เย็นเป็นบ่สุข เพราะว่าเถียงกันตลอดเด้ คนวันจันทร์นี่คนเว่าพูดจานิ่มนวลหวานอ่อนหวานอืมเป็นคนมีเสน่ห์อ่าเว่าจาอ่อนหวานแต่คนวันอาทิตย์เป็นเป็นคนห้าวห้าวแข็งแกร่งวันอังคารเป็นคน ปากร้ายใจดีใจเข้มแข็งทรหดอดทนวันอังคารเนี่ย วันพุธเป็นคนเจ้า วันพุธเป็นคนที่ บ่ค่อยเหตุงานเหตุการณ์บ่ค่อยดี กับผู้อื่น บุญคุณกับผู้อื่นก็บ่ค่อยดีกับวันพฤหัสเนี่ย ทำบุญกับคนเหมือนทำบุญบูชาโทษเนาะว่าง่ายๆ ทำคุณกับ ทำคุณกับผู้อื่นบ่ขึ้นเอาอันนี้เป็น คติสอนใจ คตินี่เป็นอย่าง คติธรรมนี่เป็น เป็นปฏิภาณเป็นปฏิทานเนาะเป็นปฏิทานเป็นแรงบันดาลใจให้ ทุกคนได้ปฏิบัติงาน มีกำลังใจ แต่ละคนมีปฏิทานในใจว่าเขาเสียสิ่งนั้นสิ่งนั้นเด้อมึงนี่เด้อถ้ามีปฏิทานในใจก็ปฏิทานอันแรงกล้าความปรารถนาที่จะเฮ็ดงานมุ่งมั่นที่จะเฮ็ดงานว่าสิเลิกดื่มเหล้าละสิเลิกสูบยาละต้องมีปฏิภาณตั้งไว้ ชีวิตนี้ข้าขอเลิกเหล้าสักทีในวันเกิดถ้าเฮามาตั้งปฏิภาณไว้สิปุ๊บถึงวันเกิดเขาปุ๊บหยุดปั๊บมันก็จะเฮ็ดได้พี่น้องเลยนี่เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจ นี่เขาเรียกว่า เป็นยามเลิก หรือเลิกดิถี เลิกนี่คือเลิกก็คือคือยามสิ่งที่ดีแหละเอาเว้ามาเบิ่งเวลาเวลาจะเมื่อแล้วก่อนสิจากไปก็เว้าเรื่องของอัน สมุนไพรในจังหวะนี้คันบ่เว้าก็สิบ่ครบ <laughs> สมุนไพรไม่นี่ปิดท้ายรายการ เอาขิงเอาจ้อๆผู้ข้าไปหามาเรื่องขิงว่าสิกินในเรื่องของ ร่างกายที่มึน มึนมือมึนเท้านะปลายมือชาเท้าไอ้ปลายมือชาเท้าชาเนี่ย เอาขิง มาต้มกับตะไคร้ผมไปอ่านของข้าเจ้าผมยังไม่ได้ทดลองอยู่ เอาขิงประมาณสัก กำมือนึงมาซอยๆผ่าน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 อ่าแล้วตะไคร้ก็มาจักห้าหกหัวมาผ่าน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 เอามาล่างดีๆแล้วมาต้ม จักสิบนาทีเอามาดื่มกินทุกวันทุกวันประมาณ เจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนผมว่าสิหายถ้าเป็นลายก็เดือนนึงถ้าบ่เป็นบ่ลายก็ เกินมือหายเพิ่นว่าเพราะนั้นสมุนไพรขิงขิงมีประโยชน์เฉพาะขิงอันเดียวเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้วิธีการกินก็แล้วแต่วิธีการสิกินแต่ควรสิกินสดๆสอง ลดน้ำตาลในเลือด คอเลสเตอรอลในเลือดสูงลดได้พี่น้องเอ๋ย ช่วยบำรุงสมองทำให้สมองทำงานปกติอย่างผู้ค้าจะไปกินขิงหลายๆก็น่าเว้ย <laughs> มันเราลงหน้าลงหลังอยู่นี่เป็นสไตล์ของหนุ่มจ๊ะแหละครับเว้าแน่ลงแน่เว้าหยอกไปนำม่วนไปนำสัพเพเหระ ที่ถือเป็นสิ้นเป็นอันมาได้ผู้คนว่าโอ้ยเว้าอย่างบ่มีสาระที่น้อเผื่อผู้คนโอ้เว้าม่วนอยู่เพราะว่าเออ ลองลางเนื้อชอบลางยาแล้วแต่พี่น้องไอ้สมพี่หุ่มผึกคือเบาลิงคานเว้าหรอวะเบาคานคำเพิ่นเว้า <laughs> เออ มีอีกอย่าง มีฤทธิ์ เป็น มีฤทธิ์ฤทธิ์อย่างฤทธิ์ของของคิงนี่แก้ปวดนะครับ ลดไข้ แล้วก็ ปวดไมเกรนโรคภูมิแพ้ อ๋อหลายอย่างนะครับพี่น้องเลย อำลาพาจากสก่อนมื้อนี้ไปหากินข้าวง่ายทั้งใดเนาะมื้อนี้เนาะเออ ฝนสิทำท่าสิตกบ่ได้จังไดคือแดดกล้าอยู่เนาะส่องไปข้างนอกนี่ อืม ก่อนจากกันมื้อนี้ครับคติสอนใจ สำหรับท่าน สุขูส่วนมีคติสอนใจที่ผมว่านะคติคติธรรมคือคือเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ปฏิบัติงานก่อนจากไปมื้อนี้ขอเสนอคติธรรมประจำใจสำหรับสุขูสุคนที่ปฏิบัติงานหมากรุกจะเดิน จะต้องคิดชีวิตจะเดิน จะไม่คิดได้ยังไง แปลง่ายคือเวลาเขาเล่นหมากรุกเขาต้องคิด ชีวิตเขาแต่ละมื้อเขาบอกคิดได้อย่างไรเพราะนั้นก่อนสิเฮ็ดหยังต้องคิดให้ระมัดระวัง คิดก่อนถึงทำอย่าทำแล้วถึงคิดชีวิตจะพัง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองสุขูสุคนขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้วันที่สิบห้าไปกดเงินได้ออกสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย